สวัสดีค่ะ วันนี้ซิสเตอร์อยากเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับคณะของเรา ในการอาลัยรักและดวงวิญญาณของซิสเตอร์เทเรซากฤษฎีชื่นชมน้อย ที่ท่านได้จากพวกเราไป ท่านเป็นขุมทรัพย์แห่งปรีชาญาณท่านหนึ่งในคณะของเรา วันนี้เราร่วมใจการทำพิธีปลงศพ ส่งดวงวิญญาณของท่านสู่อ้อมอกพระบิดา และด้วยสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราจึงจัดพิธีอย่างเรียบง่ายและภายใน ซิสเตอร์อยากจะฝากดวงวิญญาณของซิสเตอร์กฤษฎีชื่นชมน้อย ไว้ในคำภาวนาของทุกท่าน และวันนี้ซิสเตอร์จะเสนอชีวิตประวัติของท่าน ให้กับทุกท่านได้รับชม เกี่ยวกับชีวิตประวัติของท่านค่ะ
ประวัติซิสเตอร์เทเรซากฤษฎีชื่นชมน้อย เกิดวันที่ สอง กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นสัตบุรุษอาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวก มีพี่น้องสามคน และท่านเป็นบุตรคนที่หนึ่งของครอบครัว ซิสเตอร์สมัครเข้าอารามพระหฤทัย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมื่อมีอายุได้ สิบสอง ปี ซิสเตอร์เข้านวกภาพ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปฏิญาณตนครั้งแรก วันที่ สอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และปฏิญาณตนตลอดชีพ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลังปฏิญาณตนตลอดชีพ ซิสเตอร์รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยซิสเตอร์กุหลาบนามวงศ์ที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ซิสเตอร์กฤษฎีเดินทางไปศึกษาเทวศาสตร์หลักสูตร สาม ปี ที่มหาวิทยาลัยอุบาเนียโน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรคำสอน ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ซิสเตอร์ฉลอง ยี่สิบห้า ปีแห่งชีวิตนักบวช ในวันที่ สิบสี่ เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซิสเตอร์กฤษฎีได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยการช่วยพระสงฆ์ในงานแพร่ธรรมของวัดและของคณะดังนี้ คือ โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ โรงเรียนสามัคคีสงเคราะห์ ศูนย์อบรมคริสตศาสนา วัดแม่พระประจักษ์เมืองรูดหัวตะเข้ วัดนักบุญยอแซฟอยุธยา วัดพระหฤทัยสวรรคโลก อาสนวิหารอัสสัมชัญ วัดนักบุญยวงปัสติสตาเจ้าเจ็ด วัดนักบุญยอแซฟ จังหวัดแพร่ วัดพระวิสุทธิวงศ์รำไซ บ้านพระหฤทัยล้านนา และสุดท้ายกลับมาพักรักษาตัวบ้านพระแม่ผู้ปฏิสนธินิรมล สำนักศูนย์กลาง ซิสเตอร์กฤษฎีเป็นสมาชิกพระหฤทัยที่ได้มุ่งมั่นอุทิศตน เพื่อปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสนามงานแพร่ธรรมของพระศาสนจักรท้องถิ่นในวัด ในโรงเรียน ตลอดทั้งชีวิตของการเป็นผู้ถวายตัวในชีวิตนักบวช ท่านได้มีประสบการณ์ของการเป็นทั้งผู้บริหารโรงเรียน เป็นผู้ช่วย และอธิการินีของสมาชิกตามวัดต่างๆ สอนเรียน สอนคำสอน ดูแลนักศึกษาประจำศูนย์อบรมคริสตศาสนา กิจกรรมคาทอลิก
งานสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ และดูแลด้านโภชนาการให้กับนักเรียน อีกทั้งเป็นกรรมการฝ่ายการศึกษา และกรรมการฝ่ายประกาศข่าวดีของคณะ
ซิสเตอร์กฤษฎีได้มีโอกาสไปดูงานด้านคำสอน และการอภิบาลในโรงเรียนที่ประเทศสิงคโปร์ และดูงานด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยซีอาน ประเทศจีน และนำทักษะและความรู้นั้นมาใช้ในการอภิบาลสัตบุรุษ และบริหารโรงเรียนที่ซิสเตอร์รับผิดชอบอยู่
จนในที่สุด พระเจ้าทรงพอพระทัยผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระองค์ท่านนี้ พระองค์จึงเสด็จมารับท่านไปเฉลิมฉลองกับพระองค์ในสวรรค์ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาที สิริอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และอุทิศถวายตัวแด่พระเจ้าเป็นเวลา สี่สิบแปด ปี
ซิสเตอร์กฤษฎีที่รัก ขอขอบคุณสำหรับแบบอย่างแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และความซื่อสัตย์ต่อการติดตาม และรับใช้พระเจ้าจนตลอดชีวิต ขอขอบคุณสำหรับชีวิตที่อุทิศตนอย่างสิ้นเชิง เพื่อการติดตามและรับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ในคณะพระหฤทัย ด้วยใจรัก สุภาพ ถ่อมตน และการน้อมรับทุกสิ่งเป็นพลีบูชา เพื่อช่วยวิญญาณของมนุษย์ทุกคนให้รอด พวกเราสมาชิกคณะพระหฤทัย จะสานต่อพันธกิจ และเลียนแบบอย่างชีวิตนักบวชที่ซื่อสัตย์ อันเป็นมรดกอันล้ำค่าสำหรับพวกเราสืบไป วอนขอพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักและเมตตา โปรดรับดวงวิญญาณของซิสเตอร์เทเรซา กฤษฎีชื่นชมน้อย เข้าร่วมส่วนกับพระองค์ในสวรรค์ พวกเราเชื่อมั่นว่า พระเจ้าได้จัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับซิสเตอร์ในเมืองสวรรค์แล้ว และพวกเราจะพบกันโดยพร้อมหน้าในสวรรค์อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน
อาลัยรัก ซิสเตอร์กฤษฎีชื่นชมน้อย แสนอาลัยใจหายเสียดายนัก ซิสเตอร์ทุมที่แสนรักมาด่วนหนี ด้วยโรคไตรุมเร้าเศร้าชีวี ทั้งน้องพี่ครวญคร่ำช้ำจาบัน เคยอยู่บ้านเดียวกันพลันมีสุข ป่าทุกข์ด้วยท่านนี้แสนดีนั่น งามน้ำใจงามวาจาสารพัน จึงสุขสันต์กับน้องพี่นี้มานาน ยามท่านป่วยทั้งน้องพี่มิได้เฉย เพียงซิสเตอร์เอื้อนเอ่ยคำกล่าวขาน รีบจัดหาทุกครั้งดังต้องการ เพื่อพบพานให้ความหวังกำลังใจ พระยกท่านสู่สวรรค์ในชั้นฟ้า ช่วงโควิดนั้นมาแน่จริงไซร้ ทั้งน้องพี่สุดแสนจะอาลัย ไม่สามารถส่งเจ๊ได้ใจอาวรณ์ ด้วยรักและอาลัย น้องและพี่แย้มสุนทร ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่